ความคืบหน้ากรณีนายยุทธนาสายสาอายุ สามสิบสาม ปี และนายณัฐพงษ์สายสาอายุ ยี่สิบเก้า ปี สองพี่น้องชาวบ้านยางคำ ตำบลอุ่มเม่า อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม ถูกทหารสังกัดศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ควบคุมตัวไปสอบสวนในฐานปฏิบัติการชั่วคราว เมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน แต่ทำร้ายร่างกายเพื่อให้รับสารภาพว่าเป็นผู้ค้ายาเสพติด จนกระทั่งนายยุทธนาเสียชีวิต แม่ของผู้เสียชีวิตเปิดเผยว่ากำหนดการฌาปนกิจศพลูกชายยังเป็นไปตามเดิมคือช่วงบ่ายวันนี้นะครับ หลังจากเมื่อวานนี้มีกระแสข่าวว่าจะเลื่อนออกไปไม่มีกำหนด เพราะยังไม่มีความชัดเจนเรื่องการเยียวยา โดยระบุว่าการเจรจากับหน่วยงานคู่กรณีครอบครัวเรียกร้องค่าเสียหาย ห้า ล้านบาท ก่อนจะตกลงกันได้ที่ สอง ล้านบาท ขณะเดียวกันมีรายงานว่าวันนี้จะมีนายทหารชั้นผู้ใหญ่จากกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีกองทัพภาคที่สองเดินทางมาร่วมงานฌาปนกิจด้วย และจะทำบันทึกข้อตกลงเป็นลายลักษณ์อักษรตามข้อเรียกร้องของครอบครัวผู้เสียชีวิต เพื่อยืนยันว่าทหารพร้อมรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ